การสร้างจุดเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่น ให้นักเรียนคลิกเลือกข้อความที่ต้องการสร้างจุดเชื่อมโยง ในส่วนของ Property Inspector ให้นักเรียนพิมพ์ URL ของเว็บไซต์ปลายทางในช่อง Link ให้นักเรียนทำการบันทึกไฟล์ กดปุ่ม F12 เพื่อดูผลด้วยเว็บเบราว์เซอร์ หากนักเรียนเลื่อนเมาส์ไปยังจุดเชื่อมโยง แล้วคลิกเมาส์ ก็จะไปปรากฏยังเว็บไซต์ปลายทางที่ต้องการ